สวัสดีค่ะ ตอนเช้านี้ ตะวัน ได้ ทาสีที่บานทาสีบานทาสีเหล็กให้พ่อแม่เรียบร้อยแล้ว นี้เป็น ทาสีรั้ว งานที่ทำ มีรั้วบ้านประตู หน้าต่างประตู ห้องครัว แล้วก็บันได อ่าตอนนี้ หลังจากที่ทาสีแล้วก็ สีที่บ้านก็สวยขึ้น แล้วก็ ดูสะอาดสะอ้านขึ้น อ่าตอนนี้ก็ประมาณจะแปดโมงเช้าแต่ว่า ทุกท่านจะเห็นว่า ไม่มีแสงแดดนะคะแล้วก็อากาศ จะเห็นว่ามีมีหมอก หมอกเต็มเลยค่ะ นี่เป็นลักษณะ ตอนฤดูหนาวฤดูใบไม้ผลิของภาคเหนือที่เวียดนาม เพราะว่า ไอน้ำเยอะ นั้นคืออากาศมีไอน้ำเยอะแต่ด้วยอากาศที่มันหนาวเย็น ทำให้ไอน้ำนี้มันไม่คืนมาเป็นเมฆ แต่มัน อยู่ใน ต่ำที่มันติดกับดินติดกับอากาศที่ที่ต่ำค่ะมันจึงเป็นลักษณะของหมอก แล้วก็ขนตาเมื่อที่อยู่ที่ข้างนอกนี้นานๆขนตา จะติดหมอกด้วย หมอกเล็กๆเหมือน น้ำเล็กๆค่ะติดอยู่ในขนตา นั่นเป็นลักษณะของอากาศ ฤดูหนาวกับฤดูใบไม้ผลิของภาคเหนือที่เวียดนาม ทุกคนจะเห็นว่าหมอกเต็มเลยไม่ต้องคืนภูเขานะคะ นี่เป็นพื้นที่ราบของเวียดนามแต่ก็มีหมอกเหมือนกัน นั่นเป็นเสน่ห์ของภาคเหนือของเวียดนามที่นี่ อากาศมันค่อนข้างที่จะหนาวก็เลย ดอกไม้ที่บานก็ก็บานแต่ว่าบานยังไม่เยอะโดยเฉพาะเป็น ดอกคุณนายตื่นสาย ดอกคุณนายตื่นสายภาษาเวียดนามเรียกว่าฮวาเหมยเซอร์ นี้เยอะมากแต่ว่ามันไม่ค่อยออกดอก อากาศมันหนาวเกินไป อ่าที่นี่ ดอกไม้ที่ อ่าวันนั้น อ่าตะวันพูดตอนนี้มันบานใหญ่มากค่ะใหญ่ใหญ่กว่ามือของตะวันเยอะเลย ใหญ่กว่ามือของตะวันเยอะเลย คนเวียดนามเรียกว่าฮวาซัมบุตฮวาซัมบุตยังไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกยังไง แต่ว่าดอกนี้ก็ ลักษณะที่มันสวยงามประมาณนี้ ดอกไม้ใหญ่มากแล้วก็มีเยอะด้วย ออกเยอะอีกสองสามวันจะออก เยอะอยู่นะคะ อ่าต่อไป อ่าดอกกุหลาบ วันนี้ บานสวยมากแล้วบานเยอะด้วย เพราะว่า ก็ประมาณวันที่ยี่สิบสี่กลับมาตะวันก็ได้ ได้ได้ ตัดกิ่งแล้วก็ ตัด ดอกกุหลาบมันจะขึ้นมา อ่าเช่นลักษณะแบบนี้ค่ะ ดอกกุหลาบที่บานมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ อ่าหนึ่งดอกมันจะมีอ่ามันจะมีหลาย มันเยอะมาก แต่ถ้าลักษณะแบบนี้ถ้าเราปล่อยมันแบบนี้มันจะออกดอกมาเยอะแต่มันไม่ใหญ่ มันไม่ใหญ่ ถ้างั้นเพื่อที่จะให้ดอกไม้มันมัน ใหญ่ เราก็ควรที่จะต้อง ตัด ตัดออกบ้าง เช่นประมาณนี้ ตัดออกบ้างเพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะให้ สารอาหารมันคืนมาแล้วก็มันเลี้ยงดู ดอกที่มัน มันเป็นดอกที่นี่จะเห็นว่ามันจะมีดอก ดอกใหญ่กว่าเพื่อน ถ้าเราเราตัดบ้างมันจะทำให้สารอาหารมันเข้ามาดอก ใหญ่นี้แล้วมันทำให้ ดอกกุหลาบนี้มันบานใหญ่ แล้วก็สีสันก็สวยงามด้วย ที่นี่ก็ ดอกนี้มันจะเป็นลักษณะของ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 อ่า ดอกเดียวก็เลยมัน มันสวยงามดีแล้วก็มันใหญ่มากหอม ทั้ง ดอกกุหลาบทั้งสามตัวนี้ได้กลิ่นหอมมากค่ะ นี่เป็นอดอกสีขาวก็เหมือนกันแต่ว่าดอกสีขาวนี้ ตะวันไม่ค่อยตัด เด็ดออกไม่ค่อยเด็ดออกก็เลย ด้วย โดยเฉพาะชนิดพันธุ์ของมันด้วยมันก็เลยเล็กอยู่ ต่อไปเมื่อที่ปลูกดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบส่วนใหญ่มันจะเกิดลาง่ายมาก มันจะมีลาง่ายมาก ออยู่ในใบไม้ ที่นี่มันจะติดเชื้อโรคเราก็ตัดออกค่ะ ตัดออกเลย ถ้าใบไม้ใบไหนมันไม่สวย มันมีโอกาสที่จะเกิดลาออกเราก็ตัดออกเลยแล้วค่ะ อ่า ตัดออกหมดเลยค่ะ ที่นี่อ่าเพราะว่าที่บ้านไม่ได้ใช้ สารอ่าฆ่าเชื้อ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าเชื้อก็เลยอ่า มันเกิดตามธรรมชาติ ก็เด็ดออกนะคะ อ่ะ กลีบดอกไม้ก็ตกอยู่ข้างล่างก็สวยงามดี อ่า ต่อไป ที่นี่ จะเห็นต้นพริกตอนนี้มันก็เริ่มออก เอ่อลูกมันก็เริ่มสุกเยอะอยู่แล้วนะคะ เริ่มสุกเยอะอยู่แล้ว อ่า ดอกไม้ที่นี่เขาเรียกว่าก่างกัวคือกามปูค่ะชนิดอ่าเขาเรียกชื่อว่ากามปูก่างกัวหัวก่างกัว อ่าตอนนี้ก็จะไปหลังบ้านนะคะ ที่หน้าต่างได้ทาสีทั้งหมดมี สี่อ่าขอโทษทั้งหมดมีหกค่ะหกบ้าน อ่านี่เป็น ประตู ห้องครัวนี่เป็นงานแม่แต่วันทาสีเอง แม่ยังไม่เคยทาสี ยังไม่เคยรู้งานทาสีค่ะแต่ว่าโดยเฉพาะเห็นลูกสาวงานเยอะแม่ก็เลยมาช่วยงาน อ่ะนี่ทาครั้งแรกในชีวิต อายุหกสิบกว่าครั้งแรกในชีวิต ทาสี นี่เป็นบันได ขึ้นมาแต่วันก็ทาสีอ่าเรียบร้อย ที่นี่ก็จะเห็นว่า รั้วหลังบ้านที่หลังบ้านนี้ก็จะมีสวนเล็กๆสวนครัวเล็กๆค่ะไม่ ใช้ปลูก ใช้ปลูกผัก ต้นผลไม้แล้วก็มีห้องเลี้ยงไก่ แต่ว่าห้องเลี้ยงไก่นี้แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงแต่ตอนนี้พ่อแม่ก็ปล่อยยังไม่ยังไม่ได้เลี้ยงไก่ ที่นี่ทุกท่านจะเห็นว่าจะ รั้วหลังบ้านก็จะมีสองสีค่ะสองสีสี เหลืองอ่อนกับสีเหลืองเข้มหน่อยอ่าทำไมต้องทาแบบนี้เพราะว่า พ่อไม่ค่อยสบายโดยที่ไปหาหมอดูค่ะ อันนี้คนเวียดนามค่อนข้างที่จะเชื่อในการที่ดูหมอด้วยลักษณะของห้าธาตุค่ะที่ไทยเรามีถี่สี่ธาตุแต่ที่เวียดนามเขามีห้าธาตุนะคะ อ่าพ่อเป็นธาตุต้นไม้ ก็เลยอ่า ธาตุดินจะเป็นธาตุที่ทำให้พ่อแข็งแรง ถือว่าเป็นธาตุช่วยทำให้ธาตุ ธาตุต้นไม้ดีก็เลยทาสีเหลืองเข้มแสดงของสีของของของ ของดิน อ่ะก็เลยตะวันต้องทาสองสีแบบนี้ อ่ะต่อไปนี่เป็นต้นพริก ต้นพริกที่ที่บ้าน ต้นพริกนี้มันใหญ่มากมันแต่วันคิดว่ามันประมาณ สองเมตรครึ่งถึงสามเมตร อ่าพริกนี้กินเผ็ด แต่ว่ามันหอม อ่าเป็นพันธุ์พริกที่ถือว่าเป็นพันธุ์พริกที่ดี อ่าลูกก็ใหญ่ เกือบเท่านิ้วมือ แล้วเผ็ดค่ะ เผ็ด แต่ว่ามันหอม มีเยอะมาก นี้เป็นบรรยากาศอยู่หลังบ้านของตะวัน อ่าก็จะมีอ่า บ่อเลี้ยงปลาของ ของคนอ่าเป็นเพื่อนบ้านบ่อเลี้ยงปลา นี่เป็นต้นอ่าเป็นสวนหลังบ้านของของญาติตะวัน ทุกท่านก็สามารถเห็นว่าสวนหลังบ้านนี้เขาจะปลูกหลายอย่างปลูกเยอะมากอะไรที่เขาอยากปลูกเขาก็ปลูก เช่นอ่ามันเทศ มันเทศเป็น อาหาร ที่คนเวียดนามได้ใช้มา ยาวนาน ทั้งเป็นอาหาร คนสามารถกินได้แล้วก็เป็นอาหาร เลี้ยงไก่เลี้ยงหมูได้ คนเวียดนาม บางท่านที่ไปเวียดนามจะเห็นว่าเขาจะเอายอดของ มันเทศไปผัดกับกระเทียมกินนะคะเขาก็ถือว่าเป็นเป็นผักชนิดหนึ่ง แล้ว มันเทศคนเวียดนามกินเยอะ ตอนนี้เดี๋ยวนี้ตะวันก็เห็นว่า คน คนไทยโดยเฉพาะอยู่ที่กาฬสินธุ์เขาเริ่มปลูก มันเทศเขาเรียกว่าชนิดมันเทศญี่ปุ่นที่มีลักษณะเนื้อขาวแล้วก็เปลือกสีแดง มันเทศมาแบบนั้นก็ถือว่าอร่อยดีแล้วก็มันเทศก็มี ประโยชน์หลายอย่างโดยเฉพาะให้คนที่ท้องผูกค่ะถ้ารู้สึกว่าเราขับถ่ายลำบากขับถ่ายแข็ง กินมันเทศเข้ามาก็จะทำให้การขับถ่ายได้สบายท้องแล้วก็มันง่ายขึ้น ถือว่าเป็นยาที่ดีให้ลำไส้กับ ท้องของเรา อยู่สวนหลังบ้านก็มี มะนาวบ้าง น้อยนา ทับทิมขนุน มะละกอ ผักกาด ส้มโอ หลายอย่างค่ะคือ มีดินปลูกได้อะไรก็ปลูกคา อะไรประมาณนั้น และสองต้นที่ใหญ่ๆนานี้ก็เป็นต้นเขาเรียกว่าต้นโสค่ะต้นโสนี้ถ้าท่านใดไปหาหน่วยก็จะเห็นว่า ตอนฤดู ฤดูร้อนประมาณเดือนอ่าห้าหกเจ็ดที่ฮานอยเสาก็จะมีเยอะ แล้วก็มันเป็นลูกที่กลมๆเล็กๆเปรียวๆ เขาใช้ทั้งในการทำอาหารใช้ทั้งเป็นของดองของกินเรา อ่ากิน เอ่อกินเลนขอโทษไม่ใช่เรากินเลนนะคะ นี่เป็นสวนหลังบ้าน อ่าที่นี่อ่า ท่านสามารถมองเห็นว่าอยู่ที่ อ่า นี่จะเห็นว่ามีบ่อน้ำเยอะ เพราะว่า นี่เป็นพื้นที่ราบของของของเวียดนาม มันอยู่ในดงบังซงหง เป็นพื้นที่ราบของเวียดนาม แล้วอยู่ที่นี่เป็นพื้นที่ที่ มีน้ำค้างเยอะ อ่าสมัยก่อนพื้นที่นี้ท่วมน้ำท่วมเยอะมาก แต่ว่าเดี๋ยวนี้ในการที่ทำงานอุโมงค์ในการที่ทำ ทำงานกับควบคุมของรัฐบาล ก็เลยทำให้ อ่าน้ำท่วมไม่ค่อยมีแล้ว แต่ยังมีนะคะ ถ้าตอนไหนฝนตกแรงแล้วก็ในเวลา นาน น้ำจะท่วม นี่เป็นต้นมะละกอ ที่มันสูงมากค่ะ ตอนนี้ตะวันกำลังอยู่ชั้นดาดฟ้า อ่า ตะวันกำลังอยู่ชั้นดาดฟ้าของบ้าน อ่าแล้วก็ต้นมะละกอนี้รู้สึกว่ามันสูงเท่ากับดาดฟ้าที่บ้านเลย สูงมาก ก็เลย ต้นอยู่ในบ้านของ ของเพื่อนบ้าน บ้านของญาติ แต่ว่าถ้าอยากเอาลูกของมันก็ต้องมาบ้านของตะวัน อยู่บนดาดฟ้าของตะวันถึงจะ ถึงจะเอาลูกนี้ได้ อยู่บนดาดฟ้าของบ้านตะวันจะมีอะไรบ้าง เราจะได้มองวิว วิวของต้นไม้ที่นี่ อ่า มีดิน ถ้ามีดินคนเวียดนามจะปลูก ปลูกอะไรก็ได้ ปลูกผัก ปลูกต้นไม้ ปลูกผลไม้ ปลูกดอกไม้อะไรที่ปลูกได้ปลูกหมดค่ะ อ่ะ ที่นี้ทุกท่านสามารถเห็นว่า เพราะว่าที่บ้านของตะวันค่อนข้างที่จะกว้าง แต่พ่อแม่อยากให้ได้มี หน้าบ้านมีหลังบ้านสวยงามเรียบร้อยสะอาด แล้วก็พ่อกับแม่ก็อยู่บ้านที่นี่ก็ไม่คอย การการการกิน มันก็ไม่ไม่เยอะมากแล้วก็เพื่อนบ้านก็ปลูกผักเยอะมากแล้ว ส่วนใหญ่จะเอาให้ พ่อแม่ หรือว่าพ่อแม่ไป ไปตลาดก็ได้ ก็เลย สวนครัวพ่อแม่จะ เก็บไม่เยอะ แต่ก่อนก็มี ที่ปลูกผักอะไรบ้างนั่นแหละ แต่ตอนนี้ใช้ปลูก อ่า แม่จะใช้ปลูก ดอกไม้ก็เลยพื้นที่มันหมดแล้ว ก็เลยลักษณะนี้อีกแบบหนึ่งของคนอยู่ ในเมือง แต่ว่าก็จะได้ใช้อยู่ในการที่ เพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยอ่ะก็เอา เอาดินใส่ในกล่อง กล่องโฟมกล่องพลาสติกบ้างแล้วก็ปลูก ผักอยู่บนนี้ แต่ว่าใน สิบกว่าวันที่แล้วฝนตกแรงมากก็เลยทำให้ต้นผักกาดนี้มัน มันถูกโดนฝน มันก็เลย ตาย มันก็เลยตายต้นอ่อนมันตายแล้วต้นที่ มันขึ้นมามันก็เริ่มเริ่มขึ้นมาแล้ว อ่าเริ่มขึ้นมาเยอะแล้วนั่นเป็นการที่ใช้ซอย ของคนเวียดนามอยู่บนชั้นดาดฟ้า อ่า ที่นี่อยู่ในอ่าอยู่ในชนบท ก็เลยเพื่อนบ้านเขามีพื้นที่ปลูกเยอะก็เลยอยู่บนดาดฟ้าเขาไม่ค่อยปลูกอะไร แต่ว่าลักษณะปลูก ผลไม้ปลูกผักปลูกต้นไม้ดอกไม้อะไรอยู่บนชั้นดาดฟ้านี้ ถ้าไป อยู่บนอ่าอยู่ในเมือง ก็จะเห็นว่าเขาปลูกเยอะมากแล้วก็ทำเป็นสวนใหญ่อยู่บนชั้นดาดฟ้าด้วย นี่เป็นลักษณะของ ของบ้าน อ่าเพื่อนบ้านอยู่ที่เรามองอยู่วิวข้างบนจะเห็นว่าต้นไม้ผลไม้เยอะมาก โดยเฉพาะจะเห็นว่าลำไย คนเวียดนามชอบปลูกลำไย ขนุน ลิ้นจี่ แล้วก็เป็น ข้างล่างนี้เขาก็จะทำเป็น แบบนี้ สวนสวนบนที่ใช้ปลูกพวกบวบพวก ฟักทองฟักข้าวอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีต้น อยู่ไกลๆนั้นจะเห็นว่ามีต้นหมากค่ะมีต้นหมาก คนเวียดนาม จนถึงนี้คนเฒ่าผู้เฒ่าผู้แก่ยังกินหมากอยู่ งานก็ได้ทำรั่วรอบบ้านเรียบร้อยใช้เวลาสามวัน เหนื่อยอยู่ อันนี้เป็น อากาศบรรยากาศของรอบบ้านตะวัน ตอนนี้ไม่มีแสงแดดค่ะ สาม สองโมงกว่าแล้วแต่ไม่มีแสงแดด สวัสดีค่ะ